ทุกคนตอนนี้บีมก็ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินข้าวมื้อดึกเที่ยงคืนเป๊ะเวอร์ แล้วตอนที่อยู่สนามบินอะคือแบบก็โดนตมถามว่ามากับใคร เราก็บอกว่ามากับเพื่อน แล้วเพื่อนอยู่ที่ไหนบอกว่าเพื่อนอยู่นู่น แล้วมีตั๋วกลับกรุงเทพไหมขอดูหน่อยโอเคก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาดูว่าอันนี้คือตั๋วกลับของฉันนะวันที่สิบสี่ก็ถามอีกว่าไหน booking โรงแรมอะไรมาขอดูหน่อย ก็เลยเอาไปให้เขาดูแล้วเขาก็มองพาสปอร์ตด้วยความที่มันเป็นพาสปอร์ตไทยอ่ะ เออ ผู้หญิงก็อาจจะโดนเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเปิดดูแล้วสักพักเขาก็ปริ้นใบตมแล้วก็เขียนปั๊มให้เรียบร้อยแค่นั้น เราก็นั่งรถบัสมานะคะ จาก airport มาถึงที่จิมซาจุย เตรียมที่จะลบหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปดิสนีย์แลนด์กันค่ะ คือก่อนหน้านี้ที่ plan มาฮ่องกงนะคะ เรา plan ไว้ว่าแบบเออทริปเนี้ยจะเป็นทริปแบบกินแหลก พอมาสองวันก่อนก็คือแบบปวดท้องอาหารเป็นพิษไม่ไหวเป็นทริปแบบเที่ยวชิลๆ joy ๆพักผ่อนไปเลยนะจ๊ะบีมจะพยายามอัดอัปเดตทุกคนให้เท่าที่จะอัปเดตได้นะคะ ตอนนี้ขอไปล้างหน้าก่อนเพราะว่าไม่ไหวละ ง่วงนอนมาก
อาบน้ำเลยตอนนี้
ขอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบ
สวยปะ
หนึ่ง
ฝากไอจีฝาก
หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ซี เอ็ม ค่ะ
แล้วย่อทำไม
ย่อดิต้องย่อเออดูอะถ้าไม่ย่อ
บัตรออโต้บูทใช้ได้กับทุกที่เลย
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารหมดเลย คือมันมีหลายร้านที่แบบน่ากินมาก ตอนดูวิวทุกคนอาจจะแบบอยากอ้วกหน่อยนะ เพราะว่ามือสั่นบีมไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาเลย ข้าวต้มมาแล้วจ้า คนป่วยนะคะ กินอะไรไม่ได้
ร้อนอยู่ร้อนดิ
ไปขึ้นรถไปดิสนีย์แลนด์กันค่ะ
ว่าจะไม่ซื้อใหม่
So น้องดักนะคะ คือมีให้เลือกเยอะแบบพอๆกับที่โตเกียวเลยอะ อันนี้เหมือนมาเลฟิเซนต์ป่ะ ออโรรา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู Frozen กันนะคะ ทุกคนดูอันนี้คือที่ต่อแถวเล่นเครื่องแล้วนะคะ นู่นคิวก็คือแบบอยู่ข้างในนู้นเลยอะ เข้ามารอ Frozen กันต่อนะคะทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว อะไรนะ
กูรู้แล้วทำไมเปียก
คือแบตโทรศัพท์จะหมดนะคะ เกือบตุย เราก็เลยมาที่ห้อง locker room มาเช่า แพงมาก สามสิบ สามสิบห้า ต่อชั่วโมง locker room ตรงนี้นะคะทุกคน คือถ้าไม่เช่าชาร์จนะคะทุกคนก็คือตอนนี้แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มาล่องเรือหารักกันค่ะทุกคน
มองไม่เห็นนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นแหละ น่ารักมึงถูกต้องเลยแหละ
The Bluetooth device is connected.
อยากขึ้นคันนั้นแหละ อยากเขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าต้องมาขึ้นที่
ขี่ลำลำสีขาว
Jungle อันนี้อะไรสักอย่างล่องเรือหารักนะคะ เราก็มากันแล้ว ถ้าเรามีบุญต่อกันล่ะ
Tree house. That is the case.
มา Toy Story กันต่อ มื้อดึกของเรานะคะ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วมีแค่ร้านนี้ใกล้ๆโรงแรมมาเปิด คือนี่ก็เกือบหาตะเกียบไม่เจอคือ เขามีตะเกียบอยู่ข้างล่างอะ สั่งเกี๊ยวมาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะทุกคนทั้งหมดนี้ก็คือ เจ็ดสิบเก้าดอล คือตอนนี้หน้าแย่มากขอเห็นไปครึ่งหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันที่สามวันนี้ก็จะไปวัดกันนะคะ ไปเดินเล่นกันก่อน แล้วก็ไปสนามบิน คือตื่นมาก็ท้องอืดเลยอะเช้าวันที่สดใสกับอาการท้องอืด อะไรอาหารเยอะอยู่ร้านนี้นะคะ อาหารเช้าวันนี้ ร้านที่เรามากินนะทุกคน ร้านกับข้าวบ้านเวอร์ แต่ว่าจานละสองร้อย มาซื้อ souvenir กันนะคะ อันไหน มันไม่ใช่ติดตู้เย็นอะมันเป็นติดหมุดเออ วันนี้เที่ยวกันค่ะ ไปเดินห้าง Harbor City คือเราไปซื้อเสื้อมานะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อกัน มารอดูกันทุกคนว่า I love Hong Kong ไปเปลี่ยนมาแล้วจ้า ฮ่องกง I love Hong Kong อันนี้คือคนต่อคิวเบคเฮาส์ร้านดังในฮ่องกงนะทุกคน แถวยาวมากดูดิ ซื้อของช้อปปิ้งแท็บ คือจริงๆเขาบอกว่าถ้ามาฮ่องกงให้ซื้ออันนี้ปะ ขนมอะไรวะ ขนมไข่เค็มปะ เอ้ยอันนี้ดูแบบน่ากินอ่ะ คือคนไทยเยอะมากจนแบบ เออ มีคนไทยมี staff คนไทยคอยบอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปไหว้กัน ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยว มาเปิดคลิปใหม่นะ คือไหว้เสร็จแล้วนะคะ น้ำตาไหลเลยทุกคน คือบอกเลยว่าเขามี staff คนไทย แบบเออคอยบอกนะว่าต้องไหว้จุดไหนจุดไหน แต่ว่าบีมอะเดินตามคุณป้าคนหนึ่งแบบเออเขาดูแบบเข้าใจในการไหว้ หรือว่าเขาเป็นคนฮ่องกงก็ไม่รู้นี่ก็เดินตามแล้วก็ไหว้ตามใส่แมสมานะคะ แล้วก็ตั้งจิตตั้งสติดีๆ ห้ามวอกแวกเลย แบบสำคัญมาก อันนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปไปวัดหวังต้าเซียนนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้ะหวังต้าเซียน ตั้งใจจะมาไหว้ขอความรักเนาะแต่ว่าแบบเออไปถามเขาเขาบอกว่าเขากำลัง renovate อยู่ด้วยเอ๊ะ เอ้า ก็ไหว้อยู่ คนมันจะไม่มี กูจะว่า ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe หรือว่ากดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบีมจะพยายามแบบ ทำคลิป พยายามทำ vlog อะไรทุกอย่างก็แล้วแต่ให้มัน active นะคะ ทุกคนจะได้เจอกันบ่อยๆ